กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ คลิปนี้สิมาอัปเดตพี่น้องในส่วนของทางพระเอกซันเนาะโพสต์เดือดถึงใครบางคนพี่น้อง บอกว่าถ้าเห็นเขามีความสุข แล้วคุณรู้สึกอิจฉาโมโหหงุดหงิด แสดงว่าคุณควรพบหมอครับว่าซั่นว่าพี่น้อง อย่าคิดทำร้ายความสุขเขา ไม่รักกันอย่าทำร้ายกัน ต่างคนต่างอยู่นะครับ ด่าได้ อย่าด่าพ่อแม่เลยครับว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางเพจอีเซียมเพิ่นก็ได้เอามาแชร์โพสต์ดังกล่าวพี่น้องบอกว่า น้องซันบอกด่าได้แต่อย่าด่าพ่อแม่กูครับ อีจุดๆๆแล้วก็บอกว่ามึงได้ยินไหมว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากที่ทางพระเอกได้ฟาดโพสต์ดังกล่าวพี่น้อง ทางคุณพ่อของทางน้องซันเนาะเพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีบอกว่าปล่อยเขาไป เป็นความสุขของเขาคิดซะว่าเป็นปมด้อยของเขา เพราะเราก็ไม่รู้จักเขา เขาก็ไม่รู้จักเรา แล้วมาด่าว่าเรา ถ้าคนสติสมประกอบ เขาไม่ทำกันหรอกว่าซั่นว่า ปล่อยให้ธรรมชาติลงโทษเขาเอง ปล่อยให้เขาสูญเสียสภาพจิตไปฝ่ายเดียวเถอะลูกว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง เอฟ ซี ของทางน้องซันกะบ่พอใจพี่น้องบอกว่าถ้าสิด่าปานนี้กะฟ้องซะจัดการมันซะ ก็คือให้มันด่าลามไปหยังคักแท้ประมาณนี้พี่น้อง มีบางคอมเมนต์บอกว่าบิ๊กคงถูกใจมากเลยนะเนี่ย เอฟ ซี ตัวยงนั่งด่าคนเป็นปีว่าซั่นว่า โอ้ยมันมองเห็นถึงตัวบิ๊กเลย เอฟ ซี ตัวเนี้ยว่าซั่นว่า ว่าบิ๊กเป็นแบบไหน น่าอายว่ะบิ๊กมี เอฟ ซี เร็วๆแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง มีฟาดถึงบอสบิ๊กจนได้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี เนาะก็เข้ามาเดือดแทนน้องซันกันพี่น้อง บอกว่าโมโหสุดๆ จัดการมันซะ อย่าสิปล่อยให้มันลอยนวลว่าซั่นว่าก็สิมีในส่วนของชาวเน็ตบางส่วนละพี่น้องที่มีบางเพจเอาไปเว้าถึงในส่วนของเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะก็บอกว่าบ่จักไผไปสิไปอิจฉาเพิ่นประมาณนี้ ก็จะมีคอมเมนต์เปรียบกับบอสบิ๊กพี่น้องบอกว่าคนที่น่าอิจฉาที่สุดในตอนนี้คือผู้ใหญ่บ้านจ้า เก่งเวอร์ งานปังเวอร์ รวยเวอร์ว่าซั่นว่าพี่น้อง และพี่น้องก็มารอติดตามกันอีกว่าในส่วนของเรื่องนี้จะจบยังไงเนาะพี่น้องเนาะว่าทางพระเอกนี่สิมีการดำเนินการฟ้องคนนั้นหรือไม่เนาะตามที่ทาง เอฟ ซี ได้แนะนำบ่จังมารอติดตามกันอีกเทื่อนึงพี่น้อง นั่นละพี่น้อง ถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อถ้าคลิปนี้มีความคิดเห็นกันจังใดพี่น้องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า